ต้องนำการปฏิรูปประเทศทุกด้าน ร่วมกับประชาชน ด้วยวิถีราชประชาสมาสัย
นะครับเพราะรู้ว่าสักวันหนึ่ง ประเทศไทยอาจจะต้องเผชิญกับจุดอับ ทางสังคมเศรษฐกิจและการเมืองนะครับเกิดจากปัจจัยภายนอกเป็นตัวปัจจัยหลักทำให้เกิดความวุ่นวายภายในประเทศนะครับก็เตรียมพร้อมไว้แล้วล่ะ นะครับสิ่งที่ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนั้นนะครับสำหรับเรื่องของราชประชาสมาสัยนั้นมีความเป็นไปได้ไหม มีความเป็นไปได้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญไหมเป็นไปตาม สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วี หก News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะ เรื่องของทางออกประเทศไทยนะครับดร.อาทิตย์อุไรรัตน์ได้เสนอแนวคิดเรื่องของทางออกของประเทศไทย นะครับไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ระบบการเมืองที่ล้มเหลว คือการเลือกตั้ง ได้แปรสภาพเป็นการประมูลประเทศ โดยการซื้อสิทธิ์ขายเสียง จนกลายเป็นประเพณีและวัฒนธรรม การเมือง จึงกลายเป็นธุรกิจการเมือง ที่กลุ่มทุนเข้ามาลงทุน เพื่อหวังเอาทุนคืน แสวงหาอำนาจ เอาผลกำไร จนเกิดการทุจริตคอร์รัปชันอย่างมโหฬาร ระบบตรวจสอบและระบบคานอำนาจอ่อนแอ ฝ่ายค้านและภาคประชาชนอ่อนแอ จนเป็นที่มาของเผด็จการรัฐสภา แล้วก็จบลงด้วยการปฏิวัติรัฐประหาร ยึดอำนาจ กลายเป็นเผด็จการคณะใหม่ แล้วก็มาแสวงหาอำนาจหาผลประโยชน์ไม่ต่างกัน เป็นวงจรอุบาทเช่นนี้ ไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าจะเรียกว่าประชาธิปไตย ในช่วงสองทศวรรษของไทยที่ผ่านมา ว่าเป็นยุคมืด เป็นประชาธิปไตยสามาน ก็ไม่ผิด หากพวกเราคนไทย ยังหลับไหล ไม่ตื่นรู้ ยังปล่อยให้บ้านเมืองดำเนินไปตามยถากรรมเช่นนี้ ไม่ออกมาร่วมมือกันปฏิรูปประเทศไทย นอกจากจะไม่ได้ฟื้นฟูแผ่นดินสุวรรณภูมิ แผ่นดินทองของเอเชียให้รุ่งเรืองเป็นปึกแผ่นแล้ว ประเทศไทย คงจะถึงการล่มสลายอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้น นับตั้งแต่วันนี้ ถึงเวลาแล้ว ที่จะเริ่มต้นประชาธิปไตยยุคฟื้นฟู หรือ เรเนซองส์ และประเทศไทยต้องเป็นต้นแบบ ประชาธิปไตยยุคฟื้นฟู ต้องมีการปฏิรูปประเทศไทยทุกด้านอย่างแท้จริง พวกเราต้องร่วมกันพาบ้านเมือง ให้ผ่านวิกฤตในทุกด้านไปให้ได้ ปฏิรูปบ้านเมืองให้เป็นสังคมธรรมาธิปไตย และต้องเป็นสังคมธรรมาธิปไตย ที่พระมหากษัตริย์ ในฐานะประมุขของประเทศ ที่มีหน้าที่และความรับผิดชอบดูแลความมั่นคงของชาติ และความผาสุกของประชาชน ต้องนำการปฏิรูปประเทศทุกด้าน ร่วมกับประชาชน ด้วยวิถีราชประชาสมาสัย ที่มีความหมายว่า พระมหากษัตริย์ กับประชาชนอาศัยซึ่งกันและกัน เพื่อสร้างสังคม ที่ดีงาม มีสันติสุข มีความอุดมสมบูรณ์ ผู้คนช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ไม่เอารัดเอาเปรียบ การบริหารบ้านเมืองต้องเป็นธรรม มีคุณธรรมจริยธรรม มีความยุติธรรม ธรรมาภิบาล ประชาชนมีความสุข มีโอกาสทัดเทียมกัน มีความสามารถในการประกอบอาชีพอย่างมีศักดิ์ศรี เจริญรุ่งเรืองและมั่นคง ให้ประชาชนมีความสุขทั่วหน้ากัน
ดร.อาทิตย์อุไรรัตน์นะครับอดีตประธานรัฐสภาได้โพสต์ข้อความที่น่าสนใจฮะบอกว่าทุกปัญหามีทางออกนะครับประเทศไทยต้องปฏิรูปประเทศก่อนเลือกตั้ง นะครับพระมหากษัตริย์ต้องนำการปฏิรูปประเทศร่วมกับประชาชน ด้วยวิธีราชประชาสมาสัยนั่นหมายถึงพระมหากษัตริย์และประชาชนต้องอาศัยซึ่งกันและกันนะครับเพราะพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมของจิตใจของประชาชนทั้งชาติ ไม่เป็นฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด จึงจะชอบธรรมและยั่งยืน ไม่ปฏิรูปโดยคณะรัฐประหารหรือนักการเมือง นะครับนั่นคือสิ่งที่ดร.อาทิตย์อุไรรัตน์ได้โพสต์ข้อความไว้นะครับและก็ที่ผ่านมานะครับในขณะที่ท่านเป็นอธิการบดีของมหาวิทยาลัยรังสิตได้แสดงวิสัยทัศน์ เรื่องนี้เรื่องการแก้ไขปัญหาของประเทศ ในเชิงการสังเคราะห์นะครับต้องยอมรับความจริงนะ คะแนนนิยมของพลเอกประยุทธ์กำลังต่ำลงคะแนน ความน่าเชื่อถือของสามปอก็ต่ำลง นะครับเกมมันเดินเข้าเดินเข้าเดินเข้าถ้าจัดให้มีการเลือกตั้งวันนี้ พรรคทหารหรือว่าสามปงสามปอแล้วแล้วแต่ มีโอกาสจะแพ้การเลือกตั้งสูงไหมสูง นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยผมยังมีความหวังนะ ให้เขาชนะเดินเกมนี้ไปให้ได้ถ้าเขาแม่นยำในยุทธศาสตร์ถ้าเขาแม่นยำในยุทธศาสตร์ปรับคำตรี นะครับเดินเกมตามเป้าหมายปลุกสภาวะเศรษฐกิจให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ นะครับ เช่นนิวแลนด์หรือแผ่นดินใหม่สร้างแผ่นดินใหม่ขึ้นมาเข้านำประเทศเข้าสู่แดนศิวิไล โอกาสที่อยู่ต่อมีสูงแต่ อยู่แล้วไม่ชนะ อยู่แล้วแพ้ นะครับก็จะทำให้ประเทศนั้นเกิดความเสียหายไปด้วย นะครับนั่นหมายความว่าหลักคิดของดร.อาทิตย์อุไรรัตน์ นะครับคือต้อง พระมหากษัตริย์นำการปฏิรูปร่วมกับประชาชนนะด้วยวิธี ราชประชาสมาสัยนะครับนั่นหมายถึงพระมหากษัตริย์และประชาชนต้องอาศัย นะครับ ซึ่งกันและกัน เพราะพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชน นะครับมีโอกาสเป็นไปได้ไหมมีโอกาสเป็นไปได้นะครับประเด็นที่น่าสนใจคือจำเป็นต้องรัฐประหารไหมไม่จำเป็นต้องรัฐประหาร นะครับที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นคืออ้าวแล้วทำไมรัฐประหารแล้วทำยังไง นะฮะผมเรียนหุ้นส่วนนะ มีเขียนในรัฐธรรมนูญเรียบร้อย นะครับเรื่องพระราชอำนาจ นะครับสิ่งเหล่านี้ นะครับนักยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองของชาติ เขาเตรียมการไว้เรียบร้อยทั้งทางตรงและทางอ้อมแก้ไขปัญหาโน่นนี่เตรียมพร้อมไว้เรียบร้อย นะครับ หลังจากที่มีเขาวางหลักนะครับในเรื่องของรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ไว้ พอยุทธพอเข้าสู่นะครับรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็เตรียมการเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองใหม่สร้างตัวแปรต้นไว้ นะครับเพราะรู้ว่าสักวันหนึ่ง ประเทศไทยอาจจะต้องเผชิญกับจุดอับ ทางสังคมเศรษฐกิจและการเมืองนะครับเกิดจากปัจจัยภายนอกเป็นตัวปัจจัยหลักทำให้เกิดความวุ่นวายภายในประเทศนะครับก็เตรียมพร้อมไว้แล้วล่ะ นะครับสิ่งที่ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนั้นนะครับสำหรับเรื่องของ ราชประชาสมาสัยนั้นมีความเป็นไปได้ไหม มีความเป็นไปได้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญไหมเป็นไปตามรัฐธรรมนูญโดยไม่ต้องมีการรัฐประหารแต่อย่างใด ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
แดนดินถิ่นไทย มันคงอยู่ในยุคของโลกใหม่ ราชาอีกองค์ ผู้ทรงนำสยามให้ก้าวไป มหาวชิราลงกรณ์ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องผองชน ล้อมรวมใจ ทรงดำเนินติดดิน รู้ความเหนื่อยก็เหมือนเช่นใครๆทรงงานอดทน เพื่อปวงชน ภาระนั้นมากมาย เหมือนที่ทรงสัญญา จะทำเพื่อมวลประชาได้อยู่ดี จะอุทิศกำลังที่มี ทั้งใจกาย หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องใครผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน ทรงเพียรเรียนรู้ ทุกเรื่องราวสร้างสรรค์ให้บ้านเมือง ตามรอยพระบิดา พัฒนาสยามให้รุ่งเรือง มหาวชิราลงกรณ์ ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องผองชน ล้วนภูมิใจ หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องใครผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน นี่คือศูนย์รวมดวง